ก่อนจะค้นพบอดีตอันรุ่งเรืองของที่นี่ บ้านเชียงเป็นเพียงหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในอุดรธานี ชาวบ้านไม่ได้สนใจเศษภาชนะดินเผาลายเขียนสี ที่พบเห็นได้ทั่วไปในพื้นดินหมู่บ้านสักเท่าไหร่นัก แต่เมื่อมีการวิเคราะห์ สิ่งเหล่านั้นกลับกลายเป็นโบราณวัตถุยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่ประเมินค่าไม่ได้ เศษภาชนะดินเผาเหล่านั้นสร้างความตื่นตัวในแวดวงโบราณคดีเป็นอย่างมาก จนกลายเป็นจุดเริ่มต้น โครงการความร่วมมือระหว่างไทยกับสหรัฐอเมริกา เพื่อศึกษาวิจัยแหล่งโบราณคดีที่บ้านเชียงอย่างจริงจัง สิ่งที่พิสูจน์ได้ก็คือ มนุษย์ที่บ้านเชียงนั้น เริ่มเข้ามาตั้งถิ่นฐานเป็นชุมชนกันตั้งแต่ ห้าพันหกร้อย ปีที่แล้ว ซึ่งอยู่ในช่วงก่อนประวัติศาสตร์ที่เรียกกันว่า ยุคหินกลาง ยิ่งขุดค้นมากขึ้น ก็ยิ่งยืนยันได้มากขึ้นว่า วัฒนธรรมมนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์ที่บ้านเชียงและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีความเจริญรุ่งเรืองไม่ได้ล้าหลังกว่าภูมิภาคใดๆในโลก คนบ้านเชียงในยุคก่อนประวัติศาสตร์มีความเชื่อเรื่องชีวิตหลังความตายว่า เมื่อตายไปแล้วจะไปเกิดในภพใหม่ จึงนิยมฝังสิ่งของเครื่องใช้ เครื่องประดับ และอาหารการกินลงไปในหลุมศพด้วย แม้จะมีการฝังสิ่งต่างๆ รวมไว้ในหลุมศพของผู้ตาย แต่ที่น่าสนใจก็คือ ในแต่ละหลุมศพนั้นจะมีประเภท และปริมาณสิ่งของที่นำไปฝังไว้แตกต่างกัน ตั้งแต่มีการขุดค้นพบโครงกระดูกในหลุมของชาวบ้านเชียงสมัยโบราณ เราพบว่าบางหลุมนั้น มีสิ่งของเครื่องใช้ เครื่องประดับ หรืออาหารที่มากกว่าศพในหลุมอื่นอย่างชัดเจน หลุมศพบางหลุมมีเครื่องปั้นดินเผา ยี่สิบถึงสามสิบ ใบ ขณะที่บางหลุมมีเพียงแค่ สองถึงสาม ใบเท่านั้น หรือหลุมศพเด็กบางหลุม นอกจากจะมีเครื่องปั้นดินเผาหลายใบแล้ว ยังมีเครื่องประดับต่างๆ เช่นกำไลสำริด แหวนสำริด ในขณะที่หลุมศพผู้ใหญ่นั้นมีแค่เครื่องปั้นดินเผาเพียง สองถึงสาม ใบ ส่วนเครื่องประดับนั้นแทบจะไม่มีเลย ความแตกต่างเหล่านี้ นักโบราณคดีสันนิษฐานไว้ว่า ประเภทของสิ่งของเครื่องใช้ เครื่องประดับต่างๆ รวมถึงจำนวนที่ต่างกันออกไปในแต่ละศพ อาจแสดงถึงสถานะทางสังคมของผู้ตายนั่นเอง นั่นแสดงว่า นอกจากผู้คนสมัยก่อนประวัติศาสตร์ที่บ้านเชียง จะมีการรวมกลุ่มเป็นชุมชนแล้ว น่าจะมีการแบ่งชนชั้น และฐานะทางสังคมอย่างชัดเจนอีกด้วย นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ เป็นต้นมา กรมศิลปากรได้ขุดค้นทางโบราณคดีที่บ้านเชียงหลายครั้ง ในบริเวณเนินหมู่บ้านด้านตะวันออก รวมพื้นที่ขุดค้นกว่า หกร้อย ตารางเมตร หลักฐานที่พบส่วนใหญ่คือ หลุมศพที่มากกว่า สี่ร้อย หลุม ที่มีโครงกระดูกมนุษย์ฝังอยู่รวมกันกับสิ่งของอุทิศให้กับศพ และยังพบร่องรอยของหลุมเสาบ้าน จึงนับเป็นข้อมูลสำคัญที่นำไปสู่การศึกษาวิเคราะห์ เกี่ยวกับผู้คนในอดีตที่แหล่งโบราณคดีแห่งนี้ นักโบราณคดีสันนิษฐานไว้ว่า สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆที่พบในหลุมศพนั้น บ่งบอกถึงความคิดความเชื่อของคนบ้านเชียง ในเรื่องชีวิตหลังความตายที่ว่า ผู้ตายจะนำทรัพย์สินและสิ่งของเหล่านั้นติดตัวไปใช้ในภพหน้า เช่นเช่นความเชื่อในวัฒนธรรมโบราณที่อื่นๆ มีการขุดพบเครื่องมือเครื่องใช้ที่ทำจากโลหะสำริดและเหล็ก ในบริเวณอารยธรรมบ้านเชียงจำนวนไม่น้อย นักโบราณคดีตรวจสอบพบว่ามีการทำเครื่องใช้จากสำริดมาตั้งแต่ สี่พันห้าร้อย ถึง สี่พัน ปีมาแล้ว ชาวบ้านจะนำสำริดไปหล่อขึ้นรูป โดยใช้แม่พิมพ์สองอันประกบกัน จากนั้นจึงนำไปเผาไฟและปล่อยให้เย็นตัวลงช้าๆ เพื่อลดความเปราะของเนื้อโลหะ หลังจากนั้นประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ถึง สองพันห้าร้อย ปี จึงเริ่มมีการใช้เหล็กที่ได้มาจากการถลุงสินแร่ เมื่อได้เป็นก้อนโลหะ จึงนำไปตีขึ้นรูป จากนั้นนำไปเผาไฟและจุ่มลงในน้ำเย็น เพื่อให้เหล็กมีความทนทาน ความรู้ความชำนาญด้านโลหะ เป็นสิ่งที่ทำให้บ้านเชียงเป็นชุมชน เป็นหมู่บ้านที่ค่อนข้างมีการดำรงชีวิตที่สุขสบาย นอกจากนั้นยังทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงด้านเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรม จนกลายเป็นชุมชน เป็นหมู่บ้านที่โดดเด่นที่สุดแห่งหนึ่ง ในเขตภาคอีสานตอนบนในเวลานั้น